สวัสดีครับ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมและรับฟังพอดแคสต์พอดีพึ่งดู episode ที่ 19 Speak No Evil อันตรายแห่งความเงียบของพวกเรา Filmwafer หนังอร่อยย่อยง่ายนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Speak No Evil ก็น่าสนใจตั้งแต่ตอนเห็น trailer แล้ว ผมคิดถึงเจแม็กอบอยแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากดูหนังเรื่องนี้อะไรอย่างงี้ฮะ Speak No Evil ในปี 2024 นี้เป็นตัวที่รีเมคมาจาก Speak No Evil ปี 2022 มีการซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาทำรีเมคเป็นเวอร์ชัน 2024 นะครับ ก็ได้ตัว James McAvoy มาจาก Split นะครับ
คุณเจแม็กอวอยเนี่ยผมดูหนังเขาเนี่ยคือตอนที่เหมือนเขามาเล่น X-Men มั้งผมรู้สึกว่าเขาเก่งในตอน X-Men First Class เนี่ยเขาแบบว่าเขาโกนหัวเลยเพื่อจะไป cast บทชาลเซเวียเจอโปรดิวเซอร์พุ่มกับบอกว่าโทษทีครับภาคนี้ยังไม่โกนหัวเนี่ยใส่วิกทั้งเรื่องเลย
<laughs> เป็นคนหนึ่งที่ทำการบ้านกับบทหนักพอสมควรอะไรเงี้ย ผมรู้จักเขาครั้งแรกเนี่ยจากหนังเรื่อง Wanted โค้งกระสุนโค้ง
เฮ้ยไม่ได้ดูอันนี้
ที่ยิงปืนในเรื่องนี้เขาก็เล่นคู่กับ Angelina Jolie นะครับ ตอนผมดูครั้งแรกผมทึ่งมากเลยกับการยิงปืนวิถีโค้งใน Split น่ะ แต่เดิมทีเนี่ยบท Split เนี่ยมันเป็นบทของวาคีนฟีนิกซ์แล้วแกดันขอถอนตัวจากบท 5 วัน
5 วันก่อนถ่าย
5 วันก่อนถ่ายอ่ะกระชั้นมากอ่ะ ทีนี้เขาก็เลยโทรหาเจมแม็กอบอยเลย มีเวลาทำการบ้านแค่ 4 วันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ความแตกต่างของเวอร์ชัน 2022 กับ 2024 แล้วกัน คือส่วนตัวเนี่ยหลังจากที่ผมดู 2022 ปุ๊บเนี่ย ผมค้นพบว่าเวอร์ชัน 2022 อ่ะมันอันตรายมากเลยคุณ มันจะคนละเรื่องกับ 2024 เลย 2024 เนี่ยมันจะโดดเด่นในเรื่องของการที่เล่นว่าแบบจะดีหรือจะร้าย เธอจะรักหรือเธอจะร้าย
อืม
mind game บางอย่างอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ 2022 อะฮะ มึงเดินเข้าปากเสือแพดดี้ในเวอร์ชัน
อืม
22 เนี่ยมันไปร้ายจริงๆอะตอนจะจบเรื่องแล้ว
อ่า
แล้วมันเป็นความร้ายกาจที่ twist เลยแบบหักเลยว่ามันกลายเป็นคนร้ายแล้วแม่งร้ายมาก คือดูจบแล้วดิ่งอะ 2022 เนี่ยจบไม่สวยเหมือน 2024
อ่าฮะ
จบได้เลวร้ายมาก ไอ้ที่บอกเลย
อ๋อ
<laughs>
โอ้ shit
เออ ใช่ คือผมบอกเลยว่าตอนผมดู 2024 ปุ๊บผมรู้สึกว่ามันคนละเรื่องกัน <laughs> มันดูแบบซื้อ
เออ
2024 เนี่ยมันจบแบบมีความหวังใช่ไหม
เออ
2022 คือแม่งจบแบบ
real life is shit is happening อ่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในแง่ของ mood tone เนี่ย 2022 สำหรับผมนะ ผมว่ากินขาดกว่า แต่ 2024 บันเทิงครับ 2024 ก็จะมีความสนุกอยู่
ความไม่น่าไว้วางใจอ่ะมันมีแต่มันน้อยคือมันก็จบดีคือผมรู้สึกว่า 2024 เขาพยายามจะเล่น Mind Game แบบทำยังไงให้เรารอดออกไปจากตรงนี้แต่ว่าความสนุกตรงนี้มันกลับโผล่มาน้อยมากเลยถ้าอยากจะเล่นเว Mind Game นะไอตัวนี้มันแปลกๆว่ะทีเล่นทีจริงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไอบรรยากาศที่มันทีเล่นทีจริงและแบบความน่าอันตรายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสู้ 2022 ไม่ได้คือผมรู้สึกว่าถ้าเขาทั้งหมดจะรอดออกไปมันก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ที่แบบไอ้นี่จะปล่อยไปจริงๆมันรอดไปแล้วด้วยซ้ำครั้งหนึ่งมันมีโอกาสรอดไปแล้ว2ครั้งด้วยซ้ำในหนังเรื่องนี้ผมชอบประโยคนึงที่ว่าพระเอกเขาถามกับไอ้แพดดี้นะว่าทำไมคุณถึงทำกับเราแบบนี้เขาตอบสั้นๆเลยว่าก็คุณปล่อยให้ทำอันนี้เป็นความจริงอย่างหนึ่งของโลกแล้วก็สังคมใบนี้แบบอย่างหนึ่งที่แบบผมรู้สึกว่า
ใช่ อืม
that is true man
ซีนที่ผมชอบที่สุดเลยนะ คุณแม่น่ะเขามีดบาดนิ้วใช่ไหม แล้วก็แบบว่าไปล้างแผล โชคดีนะเรามีหมอในบ้าน เอ้าแพดดี้มาช่วยดูหน่อย แล้วแพดดี้มันก็ใครบอกผมเป็นหมอ แล้วก็ฮะผมไม่ได้เป็นหมอ ใครบอกผมเป็นนะผม ผมรู้สึกว่าเหี้ยนี่เป็นส้นตีนแล้วเดี๋ยวนะ
ถ้าผมเป็นลุยส์นะผมเลิกกับไอ้พระเอกแน่นอนแบบ
<laughs>
ผมบอกเลยว่าคุณกำลังฝากชีวิตไว้กับคนผิดคนผมบอกงี้เลยนะเรื่องเนี้ย killer 3เมียเก็บทั้ง3ครับ
กูดูแล้วกูแบบกูส่ายหัวเลยโอ้มึงเวอร์ชัน2024เนี่ยบันเทิง Mind Game
ไม่เกม
ว่ามึงดีหรือมึงร้ายหรือมึงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่ผมดูผมก็มีคิดไปเหมือนกันว่าเอ้ยหรือว่าจริงๆมันคิดไปเองกันเปล่าว่าแบบ Paddy มันเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือมันอาจจะเป็นคนดีก็ได้แต่แบบแม่งเลวจริง
หลาย
<chuckles> เหมือนต้นฉบับเลย
<laughs>
<chuckles> อะไรอย่างงี้
คือเรื่องนี้เขาก็ยังทำได้ดีนะสำหรับการแสดงของเขาก็ยังทำได้ดีในแบบของเจมส์แม็กอวอยก็คือว่า
อืม
มันก็ฟิตหุ่นมาแบบรู้เลยว่าถ้ามึงมีปัญหากับไอ้เหี้ยเนี่ยมึงโดนมันหักคอแน่แต่ประเด็นก็คือว่าหนังเรื่องนี้กลับมีประเด็นให้เราจดจำเนี่ยค่อนข้างน้อย
อา
มันบันเทิงแต่ว่าประเด็นของเรื่องเนี่ยมันมีนะไม่ใช่ไม่มีจงปลุกเร้าความเป็นคาวบอยในเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าตัวเอกของเรื่องเนี่ยมันชื่อเบนใช่ป่ะมันเหมือนไอเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันที่อยากจะเป็นเหมือนกับไออีกบุคลิกหนึ่งของมันอะ
เป็น
sigma male อะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของความเป็นผู้ชายอย่างหนึ่งแล้วมึงก็มาลงที่ลูกและเมียอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ใช้ชีวิตแบบกินเงินเมียจนวันนึงมึงได้เจอกับผู้ชายที่มันแมนมีความเป็น masculine สูงเราไม่กลัวว่ะเรากล้าว่ะแม่งเห็นไอ้หมอนี่เป็นไอดอลอยากจะใช้เวลากับเขา
แมน อืม <chuckles>
อยากจะไปอยู่กับเขาโดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวมันเองกำลังพาครอบครัวของตัวเองเนี่ยไปสู่อันตรายไอ้แพดดี้เนี่ยเขามีแนวคิดเรื่องของมนุษย์เนี่ยเป็นล้านล้านปีที่แล้วกับยุคสมัยเนี้ยมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกมันก็คือมนุษย์ถ้ำเหมือนกันนั่นแหละมีความเป็นสัญชาตญาณดิบอยู่ในตัวอยู่ที่ว่า
เออ อืม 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 อืม
คุณเนี่ยกล้าที่จะยอมรับมันออกมาตรงๆหรือเปล่าคุณกล้าที่จะพูดกันโดยไม่ต้องอ้อมค้อมไหมเราแม่งอาศัยอยู่ในโลกที่ช่างเฟกเหลือเกินแล้วคุณก็พยายามจะเป็นคนที่แสนดีทั้งที่ลึกๆในใจแล้วเราแม่งก็มนุษย์ถ้ำเหมือนกันหมดนี่แหละวะผมฮามากแบบมันติ๊งต้องมากเลยแบบว่าเมียอาบน้ำเดินเข้ามาเห็นไอ้นี่แม่งจู่ๆก็อ่านหนังสือ
อืม
The Cowboy อ่านอะไรน่ะแพตตี้แนะนำฉันมาน่ะ
<laughs>
การเป็นคาวบอยผมแบบ holy shit
<laughs>
ออกไปจากชีวิตผู้ชายคนนี้ให้ไวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีซีนที่เขาไปกู่ร้องความแบบพลังในใจออกไป
อา inner self
inner self
จิตวิญญาณแห่งป่า
อะไร
ที่ตรงกับหัวใจตัวเอง
ผมรู้สึกว่าในหนังเนี่ยเขาพยายามจะพาเรามาสื่อสารในประเด็นนี้แหละอย่างที่บอกมันไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมากขนาดนั้นมันจึงไม่ใช่ประเด็นที่พาเรามา argument บางอย่างอะไรสิ่งนี้มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่แบบยิ่งผ่านไปเรามนุษย์เนี่ยยิ่งทำอะไรยากขึ้นโดยที่แบบ
อืม ใช่
จุดประสงค์มีแค่อย่างเดียวกันคือการเอาชีวิตรอดแพดดี้ก็คือการฆ่าคนอื่นเขาบอกเขาไม่ทำงาน
อืม
เขาก็ไม่ทำงานก็ปลูกผักทำฟาร์มแล้วก็ฆ่าคนที่เอาตังค์คนอื่นไปใช้เมื่อยิ่งวิวัฒน์ไปข้างหน้ามากขึ้นกลายเป็นว่าเพื่อตอบโจทย์จุดประสงค์เดิมเนี่ยกลับต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าเราควรจะแบบเลิกทำงานเลิกมีทุกอย่างเข้า
แล้วก็ไปฆ่ากัน
เราเข้าป่าเราไปแบบอู้อู้อ่ะอ่ะคือสังคมโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
<chuckles> Speak No Evil เคยเห็นรูปปั้นลิงไหมครับลิงปิดหู ลิงปิดตาลิงปิดปากไม่ฟังไม่พูดและไม่มองแนวคิดนี้มันเป็นแนวคิดที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสู่สุคติได้ Speak no evil เนาะก็คือการที่ลิงปิดหูลิงปิดตาลิงปิดปากเนี่ยไม่ว่าจะเห็นข้อไม่ดีหรือข้อดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่พูดถึงมันมันทำให้สังคมของเราอะพูดอะไรบางอย่างยากเหลือเกินอะมันเป็นจุดเริ่มต้นของศีลธรรมการมีมารยาทอะไรหลายๆอย่างซึ่งตรงนี้นะครับที่ตัวเรื่องเขาหยิบมาเพราะว่าการที่เราไม่พูดไม่มองและไม่ฟังสิ่งชั่วร้ายอ่ะดันปล่อยให้สิ่งชั่วร้ายนั้นอ่ะดำเนินต่อไปได้มันจะมีคนอีกกลุ่มนึงครับที่เขาไม่ได้แคร์เรื่องตรงเนี้ยเขาจะทำของเขาไปแล้วถ้าเราไม่พูดไม่ฟังไม่มองอ่ะเราก็จะปล่อยคนเนี้ยทำไปเรื่อย
คือถ้าเกิด คุณรู้ว่าเรากำลังถูกคุกคามเรากำลังถูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่คุณที่สู้เพื่อตัวคุณเองแล้วคุณจะปล่อยให้ใครทำวะเชื่อเราปล่อยให้ตัวเราให้เรื่องเลวร้ายมาถึงเราได้ไงก็เพราะเราปล่อยให้มันเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจนผมมาคิดเลยว่า
อืมครับ
หลังจากดูเรื่องนี้จบแล้วผมคงต้องเข้าฟิตเนสละ
<laughs> เดี๋ยวไปลงเยอะยังไงวะ
อ๋อ
<laughs> ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา Filmwafer ดังอร่อยย่อยง่ายพิมพ์ว่าฟิล์มติดกับเวเฟอร์ไม่มีเว้นวรรคนะครับ